เฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั่นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคาพันห้าเฮ้ยซื้อไปเฮ้ยเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux หรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Blox Fruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะ ทุกคนครับแต่งตัวคุ้นๆอย่างนี้ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าเป็นใครนะเออก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคนครับก็วันนี้นะครับทุกคนผมก็จะมาปลอมตัวนะครับผมเป็น KINGNONKD นะครับทุกคนนะหรือว่าไออ้นนั่นเองนะครับทุกคนนะเออผมก็ได้คุยกับโอ้ยเรียบร้อยแล้วว่าเออเดี๋ยวแบบขอปลอมตัวเป็นคิงนอนหน่อยละกันนะครับทุกคนแต่ขอบอกไว้ก่อนนะทุกคนบางอย่างนะครับผมก็อ่าเอามาไม่ได้นะครับผมพวกแบบดาบหรือว่าหมวกนู่นหมวกนี่โดมินัสใช่ไหมผมไม่รู้นะว่าเขาเรียกว่าอะไรน่าจะโดมินัสแหละมั้งนะครับไอหมวกสีฟ้าๆทุกคนที่มันเหมือนแบบจระเข้แต่มันไม่ใช่อ่ะเออหรือมังกรนะครับมันเหมือนมันเหมือนแนวๆนั้นนะครับทุกคนคือแบบราคาแม่งสองแสนห้าหมื่น Robux โอ้โหเกินใครจะไปซื้อเนี่ยไม่ใช่ผมละหนึ่งนะครับแล้วก็ดาบสีเขียวที่สะพายหลังอีกนะครับราคาอีกหนึ่งแสน Robux นะทุกคนโอ้ผมเลยบอกโอ้ไม่เอาแล้วเด้อเอาเอาแต่งตัวเอาแค่นี้พอแค่แบบดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเป็นคิงนอนแล้วนะ <laughs> เออแม่งแพงเกินนะไปอ้นแต่งตัวแพงเกินนะครับผมไม่ไหวเลยและก่อนที่ทุกคนเนี่ยนะครับจะไปรับชมคลิปนี้นะทุกคนอย่าลืมที่กดไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วเนี่ยทุกคนขอบคุณมากเลยนะครับผมนะคลิปนี้ผมขอ หนึ่งพัน ไลค์นะทุกคนช่วยกดไลค์ถึง หนึ่งพัน ด้วยใครกดแล้วขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับไปกันเลยโอเควันนี้ผมเนี่ยจะไปแบบสุ่มผลนะครับผมเอามาให้แบบผู้เล่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคนนี้ก็ผู้เล่นใหม่นะครับอ่าน่าจะผู้เล่นใหม่นะดูจากทรงพระรัตนตรัยและพระพระไตรปิฎกแล้วนะฮะโอเคเขาก็ฟาร์มอยู่โอเคครับเราก็ไปวัดดวงคิงนอนเลยดีกว่านะคิงนอนเนี่ยดวงจะดีหรือเปล่าวะเฮ้ยอยากจะรู้จริงๆเลยคิงนอนเฮ้ยแต่งตัวเป็นคิงนอนละดวงจะดีหรือเปล่าแบบเอออยากสุ่มผลมาให้แบบผู้เล่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยคิงนอนคุณคุณคุณสุดหรือเปล่าผมอยากจะรู้ดวงคุณเนี่ยโอเคครับอ่ะก่อนนี้ก็มีคนอยู่นะครับผมโอเคครับผมลองสุ่มผลกันเลยละกันมาดิโอเคจัดมาหนึ่ง step ครับผมปึ๊บปึ๊บคิงนอนไออ้นดิวขอพูดไปแล้วเพื่อนอ้นดวงอะส่งมาให้ดิวบ้างเพราะว่าดิวแปลแบบปลอมเป็นอ้นไงได้ไหมอ้นโอเคเดี๋ยวเราจะดูนะครับว่าไออ้นส่งดวงมาหรือเปล่าสามสองหนึ่งฟึบ โอ้โหอ้นอ้นเฮ้ยอ้นอะไรของอ้นน่ะอ้นโอ้แม่งโอ้ชุดแบบยังไงดีอะคือสีประจำช่องของอ้นเนี่ยสีฟ้านะครับไอเยเคสุ่มได้ผลสีฟ้าโคตรเกลือโอ้โหยังจะมีคนเอาอีกเหรออ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาเขาอยากเอาโอเคผมทิ้งให้แล้วกันนะครับโอเคก็ตอนนี้ครับทุกคนเกลือแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยลองขอเอารหัสอีกรหัสหนึ่งเนี่ยนะครับมาสุ่มผลให้ตัวนี้ละกันเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าผมเนี่ยจะดวงดีหรือเปล่านะเออไออ้นถือว่ารอบรอบหน้าให้แก้ตัวแล้วกันนะโอเคไหมคือเองแค่ส่งดวงมาให้ข้าแค่นั้นอ้น คือเพื่อนส่งให้เพื่อนคือไม่เป็นไรหรอกไม่ผิดแต่อ้นจะส่งมาไหมนั้นอยู่ที่อ้นแล้วมาทุกคนเดี๋ยวเราไปอีกรหัสหนึ่งที่เพื่อที่จะมาสุ่มให้รหัสนี้นะครับโอเคครับทุกคนไปไปไป let's go ไปกันเลยโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เอาอีกรหัสเนี่ยสุ่มให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วมาเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปลุ้นกันนะครับว่ามันเป็นผลอะไรนะครับคือผมเนี่ยก็เห็นผลแล้วก็แบบแทบช็อกเหมือนกันนะทุกคนรอบนี้นะคือแบบเกินนะแบบมึงออกมาได้ไงเนี่ยสองรอบติด <laughs> ไม่ใช่ผลสไปแน่นอนนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผลอะไรนะครับมาเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมนี่เรามาหาตัวนี้เลยนะครับอ่าโอเคครับทุกคนตอนนี้ผลนั้นนะครับอยู่ในพุ่มนี้แหละเดี๋ยวเราจะเดินไปเก็บนะทุกคนเตรียมตัวดูนะสาม สอง หนึ่งปึ๊บ โอ้โหทุกคนไปแกผลสโมกโอ้โหเกินนะครับทุกคนมันเกินไปนะครับผมแต่มันก็ยังเป็นผลโรเกียอยู่นะครับทุกคนเออแต่เราก็สามารถให้ผู้เล่นใหม่ได้นะมันยังเป็นโลเกียอยู่ไงนายมีใครเอาหรือเปล่านะเออแบบใครไม่มีผลโลเกียแบบว่าเอออย่างงี้พอช่วยได้แนะนำว่าอย่าไปอัพผลเลยอัพแต่ดาบอืม อ่ะเอาไปเอาไปเขาคนนี้เอ้ยคนนี้ยังเอาอยู่นะครับผมทุกคนน่าจะผู้เล่นใหม่หรือเปล่าเออให้เขามีอุ้ยอุ้ยอ่าอ่าเปิดไม่รู้เรื่องแล้วเปิดไม่รู้เรื่องแล้วไอ้นี่เปิดไม่รู้เรื่องแล้วไอ้นี่เปิด ไม่รู้เรื่องแล้วเอ้ายิงผิดครับผมผิด skill อันนี้เปิดไม่รู้เรื่องแล้วเกินไปเป้าเกินไปเป้านี่ไงเป็นไงเฟี้ยวหรอแตกซะ ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งนะโอเคทุกคนครับโอ้โหดวงรอบนี้มันก็เกินคนเกินไปนะครับทุกคนมายังเหลืออีกหนึ่งรอบนะเอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะอ๋อมัดคนเหรอ <laughs> ผมไม่รู้นะยังเหลืออีกหนึ่งรอบนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าอีกหนึ่งรอบนี้เนี่ยนะฮะผมจะได้ผลดีหรือเปล่าเฮ้ยเหลืออีกรหัสสุดท้ายแล้วนะผลจะดีหรือเปล่าเฮ้ยดูอยากรู้แค่นี้แหละขอให้ได้ผลดีแล้วกันนะครับโอเคทุกคนเราย้ายเซิร์ฟกันนะไป let's go man โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เอารหัสผมเนี่ยนะครับสุ่มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเคทุกคนคือผลนี้น่าจะเป็นผลที่ดีที่สุดแล้วนะครับตั้งแต่ผมเนี่ยทำการเอารหัสสุ่มมานะครับผมในแบบในรอบของอ้นนะโอ้โหเป็นผลที่แบบโคตรดีครับทุกคนน้องๆแต่ผลนี่นะไม่ค่อยเหมาะกับผู้เล่นอ่าใหม่สักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราให้ดูนะทุกคนผลอะไรนะครับทุกคนเตรียมตัวดูนะครับผลจะดูด้านหลังนี้นะทุกคนโอเคครับสาม สอง หนึ่งปึ๊บโอ้โหเป็นไงผลเควกอะครับน้องๆโอ้โหรอบนี้ดีนะทุกคนคือผลดีมากๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครค่าหัวเหมาะที่จะเอาผลนี้เนี่ยไปครอบครองนะครับเพราะว่าค่าหัวประมาณนี้เนี่ยผมยังแนะนำให้เขาใช้โลเกียในการฟาร์มกันอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวไปดูก่อนนะเออผมก็ไม่รู้ว่าจะหาคนที่เวลสูงๆอะไรจากไหนเขาก็น่าจะมีผลถาวรกันแล้วนะครับเออไม่เป็นไรนะพูดถึงเราก็เดี๋ยวไปหาผู้เล่นใหม่ดีกว่านะครับอันนี้เขาใหม่เปล่าเดี๋ยวผมลองลองครับผมขอเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนแล้วกัน เออคนนี้เซิร์ฟหน่อยขอเซิร์ฟหน่อยอ่าโอเคครับเอาผล quake ไหมนายนายผล quake หรือเปล่าเอาผล quake หรือเปล่าเอาไหมเฮ้ยเอาไหมเอาไหมใครเอาใครเอาคนนี้เอาอ่ะโอเคครับผมเราทิ้งให้เขานะอ่าเป็นไงครับเป็นไงโอ้เป็นไงนายของดีนี่ ของดีนี่เป็นไงนายนายนายเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกินก่อนดิเฮ้ยไปไหนอ่ะเฮ้ยไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะเออเป็นไงเป็นไงกินยังกินยังอยากอยากเห็น skill อ่ะ skill หน่อยดิ skill you skill ได้ไหมอ่ะ skill หน่อยเฮ้ยไปไหนเฮ้ยนี่นะผมบอกให้เขา skill โชว์นะเดี๋ยวดูดิว่าแบบเขาจะ skill โชว์เราหรือเปล่านะครับเออเอ้า what เฮ้ยเขาเอาผมไม่ได้ เขาเอาผมไปไหนนะครับผมไม่รู้นะครับเออทุกคนผมไม่รู้นะว่าเขาเอาผมไปไหนนะครับโอ้ยังจบอ่ะเฮ้ยเขาเอาผมไปไหนผมไม่รู้เนี่ยโอ้จบแล้วไม่รู้ผมเสียผลฟรีป่ะนี่นะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยนะครับขอลองไป พี วี พี โลกใหม่กันหน่อยนะหลังจากครึ่งนี้นะทุกคนผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าแบบว่าทดสอบสังคมเราได้จบลงนี้แล้วแต่ผมเนี่ยจะขอลองไป พี วี พี โลกใหม่สักคนสองคนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเผื่อใครแบบอยากเห็นแต่งตัวคิงนอนนัวไงโอเคเดี๋ยวดิวไปนัวให้นะครับโอเคไปทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยขอไปโลกใหม่สักครู่หนึ่งนะครับโอเคทุกคนไปไปโลกใหม่กันสักครู่ครับผมไปกันเลยโอเคทุกคนตอนนี้ผมก็มาถึงโลกใหม่แล้วนะครับโอเคผมขออนุญาตอ่าเปลี่ยนเป็นผล dark ก่อนละกันเปลี่ยนเป็นผล dark ก่อนละกันนะครับโอเคย้ายเล่นโกคูมาช่องสามไปเราหาคน พี วี พี เลยเจอใครดูใส่เลยดีกว่ามั้งในจังหวะเนี้ย แต่ผมก็ยังไม่การันตีนะทุกคนเวลาผมเจอใครเนี่ยผมแบบบางทีผมก็เกรงใจเขานะบางทีเขาเล่นกันดีๆอยู่นะผมไม่กล้าใส่นะครับผมโอเคเฮ้ยเขาพิมพ์หนึ่งหนึ่งเว้ยขอหนึ่ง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 ไอ้ลูกยางหนึ่งหนึ่งได้ปะล่ะได้ปะล่ะสิบเอ็ดเยอะได้ปะล่ะแค่นั้นแน่ ไม่โอ้โหเป็นไงอันนี้เขาคุยกันใช่ไหมไม่ได้คุยกับเราใช่ไหมเรามาหนึ่งหนึ่งมาดีกว่านายนายหนึ่งหนึ่งนี่ว่าหนึ่งหนึ่งนี่ว่าหนึ่งหนึ่งเออเนี่ยพร้อมมาหนึ่งหนึ่งมามาอยากเจอว่ะเอาไหม สักหน่อยไหมมาคนนี้บอกมาโอเคครับผมมาดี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 ออกมาดีออกมาดีแค่นั้นแน่ออกมาดีแค่นั้นแน่มาดีออกมาดีครับเออใครจะหนึ่งหนึ่งเนี่ยออกมาไอ้ดูไม่ได้กลัวเฮ้ยคนไหนอะคนไหนอะคนไหนเฮ้ยคนไหนคนไหนคนไหนมาดิคนนี้ก็ได้มาคนนี้มามาดิมามาดิเอาเลยเอาเลยเริ่มเลยเริ่มเลยไอ้ดิวแบบเดือดแล้วดิวเดือดแล้วดิวเดือดแล้วดิวเดือดแล้ว โอเคดูโดนหนึ่งช็อตครับผม ป้าบยังไงโอเคเจ็บอยู่เจ็บอยู่บอกเลยว่าเจ็บอยู่ เบ้ง เบ้งมาดิครับเจ็บเจ็บปึ๊บโดนไหมไม่โดนหูจังหวะนี้นะครับอืมผมยังพลาดนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรลุงทำไมอะน้องไม่อยากจะรู้ลุงทำไมอะ ปึ๊บโอ้โหปาหนอไม่โดนนะจังหวะนี้นะครับเอ้ยขอร้องอย่าลุมในเป้าขอร้องมาดิมาดิลุมลุมก็เอาลุมก็เอานะครับลุมก็เอามาดิครับโอ้โหจะลุมก็ได้ครับดิวดิวไม่ได้เกี่ยงอยู่แล้วไงเอ้ยทุกคนเขาพวกกันจริงว่ะเขาพวกกันจริงว่ะเขาพวกกันจริงว่ะมาดิ ปาดูดดูดตอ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 ดเอาดิจะตายคู่จะตายคู่ทุกคนครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คนหายไปไหนวะฮะ คิดว่าดิวไม่เห็นหรือว่าไง คิดว่าดิวไม่เห็นหรือว่าไงครับดิวเห็นครับโอ้โหโอ้โหทุกคนมันช่วยกันดีมันช่วยกันดีนะ เห็นมึงรักกันดีแล้วมึงก็ตีกันตายคนก็ใจไม่มีแต่อินกับวาเลนไทน์ ตามดิครับตามดิทุกคนโอ้โหเรารออะไรอ่ะรออะไรโอเคครับเราจุกไปเรื่อยๆนะ โอเคสวยดูโดนปั๊บโอเคแตงหนึ่งสวยครับ โอ้โหคนนี้ยังไงคนนี้เอาดิมาดิเออมาดิครับมาดิอยากอย่างหนึ่งหนึ่งใช่ไหมได้ผมจัดให้มาดิ เอ้ยแม่งไม่ทันทุกคน skill ไม่ดีเลย skill ไม่ดีเลยมาดิครับมาดิมาดิ อย่างหนึ่งดิวจัดให้แน่ดิวจัดให้แน่ดิวจัดให้แน่ โอเคตามคำขอ มาดิครับเออมาดิมาดิผมเปิดฮาคิได้ไหมเบ้งโอ้ย เบ้งโอ้โหไม่โดนครับผมจังหวะนี้มาดิอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเย้ได้กูตั้งหลักก่อนนะปากโคตรแซ่บอะ ปา บึ้งโดนไหมจังหวะนี้โอ้โหไม่โดนครับผมเอาดิตามดิโอ้โหไม่โดนผมอย่างแสเลยโอเคแตกโอ้โหมาดิครับก็มาดิครับจะลุมเหรอจะลุมเหรอนี่ขนาดลุมนะนี่ขนาดลุมยังเอาผมไม่ลงเลยปากแซบหน่อยละกัน <laughs> เฮ้ยขนาดลุมยังเอาไม่ลงเลยโอ้โหทุกคนคิงนอนมันโหดเกินไปหรือเปล่าวะคิงนอนมันโหดไปหรือเปล่าวะค่าหัว สามจุดเจ็ด กับ สองจุดห้า ลุมผมอะเอาผมไม่ลงอะเป้าเฮ้ยแน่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 โอเคเราลองยืนนิ่งนะครับเดี๋ยวดูดิเขาจะทำไงกับเรานะโอเคเปิดอะไรรอไว้เลยเผื่อมันใส่โอเคไม่กล้าเอายังไง ไม่กล้าไงทุกคนครับก็แบบคิงนอนมันใหญ่เกินโอ้โหอ้นเอออ้นเองเองก็โหดไปเป้าเองก็โหดพวกมันไปเป้าอ้นมาทำอะไรกันตรงนี้นะครับอ๋อนั่นมันเป็น clan กันนะอ๋อเป็น clan กันสองคนนี้เป็น clan กันนะครับโอ้โหไหนดู clan ที่ค่าหัวเท่าไหร่ สี่สิบสี่ เอ็ม หรอก็ก็ได้อยู่ก็เยอะอยู่แต่ก็เอ้ยเยอะแต่ค่าหัวเปล่าครับเออหยอกเล่นนะครับทุกคนหยอกเล่นครับโอเค <laughs> ตลกเลยตลกเลยกูเล่นเยอะเกินแล้วกูโอเคทุกคนครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมทุกคนเออถ้าผมแบบว่าพูดล่วงเกินอะไรไปหรือพูดแรงไปเนี่ยผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมโอเคก็วันนี้นะครับผมได้ผลดีไปหนึ่งผลแล้วก็เกลือไปสองผลนะคือผมอย่างแซดเลยนะครับผมแล้วก็ พี วี พี เนี่ยก็แบบไม่มีใครเอาคิงนอนลงอันนี้มันโนหนึ่งหรือเปล่าหมายถึง Diw tv นะไม่ใช่คิงนอนโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วเนี่ยขอบคุณมากเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอคลิปหน้านะซึ่งขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับผมขอ หนึ่งพันไลค์นะจ๊ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กระดิ่งด้วยไปแล้วบ๊ายบาย